ไพรอสูร ตอนในป่าลึก บทที่สอง โดยร้อยหนาม เฮลิคอปเตอร์สีเขียวเข้มลายพรางบินว่อนฉวัดเฉวียนอยู่เหนือผืนฟ้าในอาณาเขตป่าลึก บนฮอนอกจากนักบินแล้วยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่อีกแปดคนซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษผ่านสงครามและสถานการณ์ร้ายแรงมาอย่างโชกโชน นักรบชุดดำหน่วยรบพิเศษทีมอสรพิษ หน่วยรบพิเศษชุดเฉพาะกิจทีมนี้เป็นนักรบที่ผ่านสมรภูมิผ่านปฏิบัติการมาอย่างโชกโชนใช้ชื่อทีมว่าอสรพิษนำทีมโดยร้อยเอกวัฒนาอายุสามสิบแปดปีเป็นหัวหน้า เป็นมันสมองของทีมเก่งด้านการวางแผนการรบและกลยุทธ์การศึก ร้อยโทวรยุทธ์อายุสามสิบสองปีรองหัวหน้าทีม เป็นผู้ช่ำชองการรบทั้งซุ่มโจมตีและเตะฉาบฉวยอีกทั้งยังถนัดการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์หลากหลายชนิด จ่าสิบเอกตุลอายุสี่สิบห้าปีเชี่ยวชาญด้านระเบิดและการจารกรรม จ่าสิบเอกธีระหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าจ่าทึ่ม อายุสามสิบเก้าปี เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยเจรจาเก็บตัวจนเพื่อนๆเรียกว่าจ่าทึ่ม แต่รักและเคารพร้อยเอกวัฒนาเพราะร่วมงานกันมานาน เป็นมือสไนเปอร์ประจำทีม จ่าสิบเอกชาญอายุใกล้จะหกสิบเคยเป็นพรานป่าชำนาญด้านการแกะรอยและดำรงชีพในป่า สิบเอกวันชัยอายุยี่สิบเก้าปี เชี่ยวชาญด้านมีดสั้นการต่อสู้ระยะประชิดและสร้างกับดักหลากหลายประเภทพรางตัวและลอบสังหาร สิบโทนพดลหรือเพื่อนในทีมเรียกว่าหมู่คลั่ง อายุสามสิบสองปีดุดันบ้าระห่ำไม่กลัวตายเห็นความตายเป็นเรื่องน่าท้าทายชอบลุยเดี่ยวจนได้รับบาดเจ็บมีแผลเป็นทั่วร่าง สิบโทกิติอายุยี่สิบเจ็ดปีเชี่ยวชาญทางน้ำ หน่วยรบพิเศษทีมอสรพิษร่วมงานกันมาหลายสนามนานปีจนคุ้นเคยรู้งานเป็นอย่างดีในคราวนี้มีภารกิจสำคัญคือการกวาดล้างสัตว์กลายพันธุ์ที่ปรากฏขึ้นในป่า ซึ่งภารกิจเช่นนี้เป็นงานถนัดของทีมอสรพิษอย่างยิ่งโดยเฉพาะหมู่คลั่งที่กัดเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างเมามันเมื่อรับทราบภารกิจ ผู้กองทางหน่วยได้รับข่าวพิสดารแบบนี้มาจากไหนถึงเชื่อเป็นตุเป็นตะจนต้องส่งหน่วยรบพิเศษสถานโลกของทีมเราออกปฏิบัติการ จ่าตุลถามออกมาอย่างยิ้มแย้มคล้ายเห็นว่าภารกิจบุกตะลุยเหนี่ยวไกสังหารเช่นนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญ นั่นที่ผู้กองเมื่อผมได้รับทราบภารกิจผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันผมเคยอาศัยอยู่ในป่าหลายปีป่ามันก็คือป่าไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นช้างเป็นควางลิงหมีมันเกิดมาเป็นตัวอะไรมันก็จะเป็นตัวนั้นไปจนตาย จะมากลายพันธุ์เป็นสัตว์ประเภทอื่นหรือมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปในรูปแบบอื่นๆที่ผิดแผกจนเพี้ยนไปนะผมไม่เชื่อและก็ไม่เคยคาดคิดเลยด้วยซ้ำแล้วนี่อะไรอยู่ดีๆกลับได้รับภารกิจที่ฟั่นเฟือนแบบนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าทางหน่วยคิดอะไรอยู่ จ่าชาญถามออกมาอย่างเคลือบแคลงด้วยความที่มีอายุมากผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแต่ไม่เคยผ่านเหตุการณ์วิปริตเช่นนี้มาก่อนความไม่เชื่อถือจึงมีอยู่หลายส่วนแต่ที่ต้องมาก็เพราะคำสั่งที่ไม่อาจจะขัดขืน คำสั่งจากหน่วยมันก็คือคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเราไม่อาจจะขัดคำสั่งได้ ส่วนทางหน่วยจะได้รับข่าวสารมาจากไหนมันไม่เกี่ยวข้องกับเราหน้าที่ของทีมเราคือปฏิบัติตามคำสั่งกวาดล้างเท่านั้น ร้อยโทวรวุฒิย้อนกลับมาน้ำเสียงกระด้างซึ่งเป็นบุคลิกประจำตัวของเขาที่โผงผางเจรจาขวานผ่าซากตามแบบฉบับนักเลงแต่ก็เป็นคนตรงไปตรงมาห้าวหาญและจริงใจ โทหมวดที่ผมถามเพราะต้องการทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภารกิจของทีมเราเท่านั้นยิ่งรู้มากก็เป็นประโยชน์ต่อเรามากยิ่งขึ้น จ่าชาญอธิบายอย่างมีเหตุผลมองหมวดหนุ่มที่มีอายุรุ่นราวคราวลูกอย่างไม่ถือสาเพราะร่วมงานกันมานานจนรู้อุปนิสัยดีกันอยู่แล้ว จ่าจะซีเรียสไปทำไมให้ความดันมันขึ้นภารกิจพิเรนแบบนี้หากมันเป็นความจริงก็ดีสิผมน่ะคันไม้คันมือมาหลายเดือนแล้วอยากจะกระหน่ำไกเปินชนิดรวดเดียวหมดแม็กมาตั้งนานเต็มทีหากได้เจอมันจริงๆนะไอ้พวกสัตว์กลายพันธุ์เนี่ยผมจะได้เอาพวกมันเป็นเป้าซ้อมมือไส้หิสะใจกลัวแต่ว่าไอ้ตัวกาโตในฮอลลีวูดพวกนี้มันจะไม่มีจริงนะสิปืนของผมเป็นหมันแน่ หมู่นพดลหรือหมู่คลั่งที่เพื่อนร่วมทีมชอบเรียกล้อเลียนกล่าวออกมาอย่างกระเฮี้ยนกระหือรืออย่างต้องการที่จะระห่ำตามสัญชาตญาณดิบกล่าวออกมาแต่หมู่กิติสัพยอกย้อนออกมาว่าหากไม่เจอพวกสัตว์กลายพันธุ์พวกนั้นจริงๆหมู่คลั่งก็คิดเสียว่าทีมเราอพยพมาพักร้อนท่องเที่ยวในป่าลึกก็แล้วกัน หมวดวรวุฒิหันมากราดสายตาเข้าไม่เคร่งเครียดมองเพื่อนร่วมทีมกล่าวออกมาเสียงแข็ง พวกนายกำลังสงสัยต่อคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอยู่นะสัตว์ประหลาดพวกนั้นจะมีหรือไม่มีมันไม่สำคัญที่สำคัญคือการรับคำสั่งอย่างเคร่งครัดและก็ต้องปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ลุล่วง แต่ก่อนที่จะเกิดการโต้แย้งใดๆต่อไปอีกร้อยเอกวัฒนาหัวหน้าทีมยกมือขึ้นห้ามทัพเสียก่อนกล่าวออกมาเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นว่าเอาละเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันของพวกเราทุกคนผมจะอธิบายให้ฟังถึงภารกิจครั้งนี้ที่ทีมอสรพิษของเราได้รับมอบหมายเมื่อเร็วๆนี้ มีทีมคณะสำรวจชาวยุโรปสี่คนเดินทางเข้ามาในผืนป่าที่เป็นเป้าหมายของภารกิจพวกเราคณะสำรวจเดินทางเข้ามาในคราบนักท่องไพรแต่สายของเราพบเห็นความผิดปกติว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คณะท่องเที่ยวธรรมดาทั่วๆไปแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติทางหน่วยจึงส่งสายลับของเราเข้าไปปะปนอยู่ในคณะสำรวจและสายของเราคนนี้ก็คอยส่งข่าวรายงานต่อหน่วยเป็นระยะจนสรุปได้ว่ากลุ่มคณะสำรวจลอบเข้ามาในป่าเพื่อทดลองสารเคมีบางอย่างที่ส่งผลต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและบังเกิดผลลุกลามจนสัตว์ต่างๆที่ได้รับสารเคมีกลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่มีอันตรายร้ายแรงทางหน่วยจึงส่งทีมพวกเราเข้ามาเพื่อกวาดล้างสัตว์กลายพันธุ์และก็ควบคุมตัวกลุ่มคณะสำรวจกลับไป ทุกคนต่างรับฟังกันอย่างนิ่งเงียบร้อยเอกวัฒนาในฐานะหัวหน้าทีมจึงกล่าวต่อไปว่า และที่สำคัญเมื่อเร็วๆนี้มีนักท่องไพรสองคนได้เข้ามาในป่าแห่งนี้และก็ได้เผชิญกับสัตว์กลายพันธุ์เหล่านั้น แต่หนีรอดกลับออกมาได้นักท่องไพรทั้งสองได้ไปแจ้งต่อทางราชการและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่มีมูลความจริงว่าสัตว์กลายพันธุ์เหล่านั้นมีอยู่จริงในผืนป่าแห่งนี้ เพราะฉะนั้นในการมาในครั้งนี้ของทีมอสรพิษของพวกเราก็คือภารกิจกวาดล้างพวกเราจะกำจัดสัตว์กลายพันธุ์ทุกตัวในป่านรกนี่เพื่อไม่ให้พวกมันเล็ดลอดออกจากผืนป่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนและยังเป็นการยับยั้งวิวัฒนาการการกลายพันธุ์อย่างคาดไม่ถึงของพวกมันให้หยุดลงที่ป่าแห่งนี้เพียงแห่งเดียว ผู้กองวัฒนาย้ำออกมาหมวดวรวุฒิเสริมออกมาอีกว่า และยังต้องจับกุมคณะนักสำรวจชาวยุโรปกลุ่มนั้นกลับไปด้วยนี่คือภารกิจของทีมเรา ผมหวังว่าไอ้นักท่องไพรกระจอกสมัครเล่นสองคนนั่นที่เข้าไปแจ้งข่าวต่อทางการว่ามีสัตว์กลายพันธุ์เพ่นพ่านอยู่ในป่านี้พวกมันทั้งสองคนไม่ฟุ้งซ่านฟั่นเฟือนไปเองจนเห็นภาพหลอนไม่เช่นนั้นแล้วปฏิบัติการของทีมเราคงคว้าน้ำเหลว มูวันชัยรำพันออกมาอย่างคาดหวังที่จะเด็ดชีพเหล่าสัตว์นรกกลายพันธุ์อย่างขนอง แต่ทุกคนต่างก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจจากนั้นก็พากันสำรวจตรวจสอบอาวุธคู่มือของตนอย่างละเอียดรอบคอบอีกครั้งเพราะใกล้จะถึงจุดหมายตามพิกัดกำหนดแล้ว เฮลิคอปเตอร์สีเขียวเข้มลายพรางบินอยู่เหนือยอดไม้ราวยี่สิบเมตรลมจากใบพัดที่หมุนด้วยความเร็วรอบจัดเหวี่ยงพัดยอดไม้ใหญ่เอ็นลู่แหวกเป็นทางหน่วยรบพิเศษทีมอสรพิษมองหน้ากันด้วยแววตามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างห้าวหาญคึกคัก ผู้กองมีวัตถุประหลาดอยู่ด้านหน้าครับกำลังพุ่งตรงมาหาหอของเราครับเสียงนักบินรายงานทุกคนหันขวับไปมองที่นักบินอย่างพร้อมเพรียงต่างเห็นว่ามีวัตถุประหลาดสีดำเล็กๆรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่คล้ายเป็นฝูง เมื่อวัตถุกลุ่มนั้นพุ่งเข้ามาใกล้ทุกคนจึงเห็นอย่างชัดเจนว่ามันเป็นฝูงแมลงสีดำประเภทหนึ่งตัวของมันใหญ่ประมาณนิ้วหัวแม่มือที่รวมกลุ่มกันหลายร้อยตัวพากันพุ่งตรงเข้ามาปะทะเฮลิคอปเตอร์ของทีมอสรพิษอย่างจังเต็มแรงความเร็วปุปุปุ เสียงของเหล่าแมลงสีดำพุ่งเข้าชนฮออย่างแรงจนกระจกด้านหน้าแตกกราวเกลื่อนกระจายแมลงบางตัวที่พุ่งตรงเข้ามาด้วยความแรงเร็วปะทะกับส่วนที่เป็นเหล็กของฮอลายพรางจนพุ่งทะลุเข้ามาด้านในห้องโดยสารร่วงเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดร่างของนักบินที่อยู่หน้าสุดถูกฝูงแมลงพุ่งตรงเข้าปะทะจนร่างพรุนคล้ายถูกกราดยิงด้วยกระสุนปืนเลือดสดๆกระเซ็นกระจายเมื่อหอไร้พลขับผสานกับถูกฝูงแมลงประหลาดสีดำพุ่งเข้าใส่จนได้รับความเสียหายจึงถลาวูบพุ่งดิ่งลงอย่างไร้การควบคุมร้อยโทวรวุฒิรองหัวหน้าทีมใช้เท้าที่สวมรองเท้าคอมแบทกระทืบไปที่แมลงตัวหนึ่งอย่างแค้นเคืองแต่แมลงที่ตัวเล็กเพียงขนาดนิ้วหัวแม่มือกลับไม่สะทกสะท้านเมื่อหมวดวรวุฒิยกเท้าขึ้นร่างของมันกลับหนีคลานไปอย่างลนลานเวแล้วผู้กองตัวแมลงพวกนี้แม่งแข็งอย่างกับเหล็กขนาดผมกระทืบเต็มแรงมันยังลอยหน้าลอยตาวิ่งหนีไปเฉยเลย ใช่แล้วหมวดมันพุ่งเข้าใส่พวกเราอย่างกับกระสุนดูนั่นสิพลขับของเราเสร็จมาแล้วร่างพรุนอย่างกับเม่นเอายังไงดีผู้กองหมู่วันชัยกล่าวออกมาอย่างร้อนรนประโยคท้ายหันไปถามหัวหน้าทีมร้อยเอกวัฒนาเหลียวหน้าไปมองทางด้านนอกเล็กน้อยจากนั้นจึงกล่าวออกมาไปเชิงออกคำสั่งข้างหน้ามีลำธารตอนนี้ฮอกำลังหัวทิ่มดิ่งพื้นความสูงตอนนี้ประมาณสิบกว่าเมตรพวกเราโดดจากฮอลงลำธารน่าจะปลอดภัยที่สุดเร็วโดด ร่างของเหล่านักรบชุดดำทีมอสรพิษตามพากระดีดร่างออกจากฮออย่างรวดเร็วแข่งกับเวลาที่มีเหลือเพียงน้อยนิดหากฮอตกกระแทกพื้นโดยที่คนยังไม่ออกรับรองได้ว่าร่างแหลกเละไปพร้อมๆกับแมลงปอปีกเหล็กตัวนี้แน่ๆร่างของร้อยเอกวัฒนาหัวหน้าทีมที่กระโดดออกจากฮอเป็นคนสุดท้ายในระยะที่ฮออยู่เหนือพื้นดินเพียง หกเจ็ด เมตรผู้กองหนุ่มตกลงสู่ลำธารจมดิ่งลึกลงไปแต่ก่อนที่ร่างจะจมลงไปนั้นโสตของเขายังได้ยินเสียงฮอดิ่งกระแทกพื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวคล้ายฟ้าจะถล่มดินทลาย ร่างที่จมลงสู่ใต้ผืนน้ำของหัวหน้าทีมอสรพิษพยายามดิ้นรนทะยานร่างขึ้นสู่ผิวน้ำแต่ทันใดนั้นพลันรู้สึกได้ว่าทางด้านหลังคล้ายก่อเกิดเกลียวคลื่นหมุนวนเกิดเป็นมวลน้ำพุ่งกระแทกใส่ร่างของตนทางด้านหลังผู้กองวัฒนาหมุนร่างขวางหลบเลี่ยงมวลน้ำที่พุ่งเข้าใส่ทางด้านหลังทันควันตามสัญชาตญาณระวังไพรมวลน้ำที่แหวกพุ่งมาทางด้านหลังเมื่อจู่โจมผิดพลาดจึงพุ่งผ่านไปทางเบื้องหน้าของหัวหน้าทีมอย่างเฉียดฉิวผู้กองหนุ่มมองตามร่างนั้นไปอย่างตะลึงลานตระหนกแตกตื่นจนต้องเผลอกลืนน้ำเข้าไปอึกใหญ่ต้องสำลักออกมาเป็นฟองอากาศผุดพราวเมื่อร่างที่พุ่งเฉียดผ่านร่างของเขาไป มันเป็นปลาตัวหนึ่งที่มีขนาดเท่ากับท่อนขาของผู้ชายร่างใหญ่ลักษณะคล้ายปลาช่อนหรือปลาชะโดแต่รูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากปลาทั่วๆไปนอกจากขนาดใหญ่โตแล้วปากของมันที่แสยะอ้ากว้างจนเห็นฟันแหลมคมเรียงกันเป็นชั้นๆเล็กบ้างใหญ่บ้างคล้ายใบเลื่อยอีกทั้งครีบหลังและครีบข้างรวมทั้งหางของมันยังแปรเปลี่ยนเป็นเรียวบางแต่คมกริบเพราะเพียงเมื่อครู่ที่มันแหวกว่ายผ่านร่างของเขาไปนั้นไม่แน่ใจว่าส่วนครีบหรือหางกรีดผ่านเสื้อผ้าตรงช่วงท้องของเขาขาดเป็นทางยาวคล้ายถูกร่องรอยจากคมมีดกรีด ยังไม่ทันที่ร่างของร้อยเอกวัฒนาจะดีดร่างทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำร่างของปลาประหลาดมฤตยูพลันหมุนร่างวนกลับมาอ้าปากแสยะคมเขี้ยวคล้ายใบเลื่อยโบกหางดีดร่างทรงตัวพุ่งเข้ามาหาร้อยเอกวัฒนาอีกคำรบหนึ่ง หัวหน้าทีมอสรพิษขบคิดอย่างรวดเร็วหากตนรีบเร่งทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำแม้จะโผล่ขึ้นไปได้แต่ท่อนล่างที่ยังแช่ค้างอยู่ใต้น้ำย่อมจะเป็นเป้าหมายให้ปลาประหลาดโจมตีได้อย่างง่ายดายหนทางเดียวที่จะรอดชีวิตนั่นก็คือต้องจัดการกับมันให้ได้ก่อนที่เขาจะหมดอากาศหายใจจนต้องตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ ผู้กองวัฒนากระชากมีดสั้นที่เสียบอยู่ที่ซองหนังข้างเอวออกมากระชับเมื่อปลาชะโดฟันเลื่อยพุ่งเข้าใส่อย่างดุร้ายร้อยเอกวัฒนาแทงมีดสั้นในมือออกไปอย่างรวดเร็วแต่ปลาประหลาดฟันเลื่อยครีบคมก็ปราดเปรียวไม่น้อยร่างของมันพุ่งลงต่ำหลบคมมีดของผู้กองวัฒนาอย่างเฉียดฉิวจนคมมีดของผู้กองหนุ่มกรีดปะทะกับครีบหลังของมันที่เป็นคล้ายคมมีดเช่นกันจนข้อมือของเขาสั่นชานั่นหมายความว่าปลาชะโดฟันเลื่อยตัวนี้มีพละกำลังไม่ใช่น้อย แต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาช่ำชองโชคโชนเมื่อคมมีดพลาดเป้าหมายปะทะเข้ากับครีบหลังของมันเขาสะบัดมือวูบอีกครั้งเปลี่ยนจากการแทงตรงเป็นการจ้วงแทงลงต่ำติดตามร่างของปลาประหลาดลงไปเสียงดังโสบสถานแม้จะอยู่ใต้ผิวน้ำยังรู้สึกได้คมมีดแทงเข้าไปปักตรึงร่างของปลาชะโดฟันเลื่อยเกือบครึ่งเล่มร่างของมันดิ้นรนดีดสะบัดอย่างแรงจนมีดสั้นหลุดจากมือผู้กองหนุ่มติดตรึงร่างของมันที่แหวกว่ายหลบหนีไปพร้อมรอยเลือดสีแดงฉานเคล้าสายน้ำเป็นทางยาว ร่างของร้อยเอกวัฒนาหัวหน้าทีมอสรพิษดีดร่างทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำทันควันสูดอากาศเข้าปอดอย่างเต็มแรงจากนั้นจึงแหวกว่ายเข้าฝั่งอย่างทุลักทุเล ทางด้านของร้อยโทวรวุฒิรองหัวหน้าทีมอสรพิษเขากระโดดนำออกมาก่อนเป็นคนแรกโดยมีจ่าธีระหรือจ่าทึ่มพุ่งร่างตามติดมาอย่างกระชั้นชิดร่างของหมวดวรวุฒิกระโดดนำออกมาก่อนนั้นเขาตกลงไปที่ยอดต้นไทรใหญ่เมื่อร่างร่วงลงไปกระแทกกับกิ่งต้นไทรสองมือรีบเร่งไขว่คว้ากิ่งก้านเพื่อหาที่ยึดเกาะชะลอท่าทางที่ร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็วร่างของเขาร่วงลงไปกระแทกกับกิ่งต้นไทรตั้งแต่ยอดระไล่เรื่อยลงมาถึงห้าหกกิ่งเมื่อร่างที่ถูกปะทะด้วยกิ่งไม้ชะลอความเร็วลงสองมือจึงคว้ากิ่งที่อยู่ใกล้ยึดร่างเกาะกุมเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นโหนร่างห้อยต่องแต่งเป็นลิงเป็นข้างอยู่บนต้นไทรใหญ่ตอนนี้ร่างของเขาที่เหนี่ยวกิ่งไทรอยู่นั้นห่างจากพื้นดินไม่เกินห้าเมตรเมื่อปีนไปลงมาก็จะถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย แต่ร่างของจ่าทึ่มมือสไนเปอร์ของทีมที่กระโดดติดตามหมวดวรวุฒิลงมานั้นร่างของเขากระแทกเข้ากับกิ่งของต้นไทรเหมือนกับรองหัวหน้าทีมแต่โชคไม่ดีที่สองมือไม่อาจจะยึดเกาะเกี่ยวคว้ากิ่งก้านเพื่อหยุดยั้งร่างเอาไว้ได้จึงร่วงหล่นกระแทกกิ่งก้านตกลงไปเรื่อยๆจนร่างของจ่ามือสไนเปอร์ร่วงลงไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นก่อนที่จะนอนแน่วนิ่งไป รองหัวหน้าทีมใช้สองมือเหนี่ยวกิ่งไม้พยุงร่างของตนเองพาร่างขึ้นมานั่งอยู่บนกิ่งใหญ่ได้สำเร็จจากนั้นจึงกราดสายตามองสำรวจกิ่งต่อไปเพื่อหาทางลงสู่พื้นแต่ก่อนที่จะได้ขยับร่างพลันก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ส่งเสียงกรีดร้องอยู่บนผืนฟ้าแกรกแกรกแกรกหมวดวรวุฒิหันหน้าไปมองแต่ต้นเสียงที่ดังแสนประหลาดพิกลจึงเห็นว่าบนผืนฟ้าปรากฏกลุ่มนกฝูงหนึ่งที่มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวลักษณะคล้ายนกกระยางมีขนสีเทาหม่นจนเกือบดำแต่ลำตัวใหญ่กว่าปกติ สองสาม เท่าสองขายืดยาวเหยียดออกไปร่วมเมตรมีปากที่เรียวแหลมยาวออกมาร่วมศอกนกกระยางประหลาดทั้งฝูงตาพากันพุ่งโฉบอากาศบินตรงมาที่ต้นไทรใหญ่อย่างรวดเร็วโดยมีเป้าหมายคือร่างของหมวดวรวุฒิที่นั่งตกตะลึงพลึงเพลิดอยู่บนกิ่งไม้อย่างงงงันแตกตื่นนกบ้าอะไรกันวะนั่นเสียงของรองหัวหน้าทีมสบถออกมาเมื่อเห็นพวกมันพุ่งเข้ามาใกล้จนเห็นในตาสีแดงหม่นและปากที่แหลมยาวอย่างน่าหวาดเสียวพลางขบคิดไปว่าหากปากของมันพุ่งตรงมาปักตรึงที่ร่างของเขาปากแหลมคมคงจะเสียบทะลุร่างอย่างแน่นอน เหล่าฝูงนกกระยางปากแหลมโฉบบินวนเวียนอยู่เหนือยอดต้นไทรเป็นวงกลมส่งเสียงกรีดร้องแปลกประหลาดโหยหวนหมวดวรวุฒิยืดร่างขึ้นโอบรัดต้นไทรเอาไว้อย่างเหนียวแน่นยึดร่างเกาะกอดลำต้นเอาไว้อย่างมั่นคงเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่เริ่มส่อเค้าลางว่าจะเลวร้ายรุนแรง นกกระยางปากเหล็กตัวหนึ่งที่บินวนเฉียวแหวดเฉวียนอยู่เหนือยอดไทรเมื่อเห็นโอกาสเหมาะมันก็ยืดคอเหยียดขาทั้งสองข้างไปทางด้านหลังแหวกพุ่งร่างอย่างรวดเร็วตรงมาที่ร่างของผู้หมวดหนุ่มทางด้านหลังรองหัวหน้าทีมอสรพิษเมื่อได้ยินเสียงดังผิดปกติด้านหลังจึงขยับร่างใช้สองแขนเกาะกลุ่มลำต้นจากนั้นสองเท้าก็กระโดดไปเหยียบยืนอยู่อีกกิ่งที่ใกล้เคียงกันแต่ร่างของตนก็เคลื่อนห่างจากตำแหน่งเดิมไปเพียงเล็กน้อยเสียงฉึกดังหนักแน่นสถานเมื่อปากของนกกระยางพุ่งเข้ามาปักตรึงติดขาอยู่ที่ลำต้นไทรตรงตำแหน่งที่เขายืนอยู่เมื่อครู่จนปากแหลมของมันจมหายเข้าไปในเนื้อหลายนิ้วหากเขาหลบเลี่ยงไม่ทันการรับรองว่าร่างของเขาจะต้องถูกปากของมันเสียบทะลุร่างปักตรึงคาต้นไทรอย่างแน่นอน ปากของนกกระยางที่เสียบคาต้นไม้อยู่นั้นห่างจากร่างของหมวดวรวุฒิไม่ถึงสองศอกเขาจึงสังเกตได้ว่าปากของมันแหลมเรียวเล็กแข็งแกร่งคล้ายกับเหล็กแหลมจากนั้นมันหดสองขาที่เหยียดไปทางด้านหลังกลับมายันกับต้นไทรถอนดึงปากจนหลุดออกและหมุนร่างร่อนถลาพุ่งขึ้นไปรวมกลุ่มอีกครั้ง นอกจากปากที่เรียวแหลมคล้ายเหล็กแล้วกรงเล็บจากสองตีนของมันยังแข็งแกร่งและคมกริบราวกับคมมีดเช่นกันเพราะร่องรอยกรงเล็บที่ใช้ยันตัวดึงปากออกไปนั้นปรากฏเป็นเส้นสายกรีดลึกที่ต้นไทรอย่างชัดเจน เสียงกรีดร้องของเหล่านกกระยางประหลาดที่บินวนเวียนเป็นวงกลมอยู่เหนือยอดไทรดังขึ้นต่อเนื่องเสียงกรีดร้องแกรกแกรกของมันดังโหยหวนจนน่าหวาดหวั่นผู้หมวดหนุ่มกระชากปืนพกสั้นที่ซองข้างเอวออกมากระชากขึ้นลำกล้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เลวร้ายอย่างองอาจ นกระยำอะไรวะน่าเกลียดน่ากลัวชะมัดเขาสะบัดออกมาแต่มือที่กระชับปืนสั้นเล็งตรงไปที่ร่างของนกกระยางปากเหล็กตัวหนึ่งที่บินอยู่ใกล้ที่สุดเปรี้ยงแกลก เสียงกรีดร้องโหยหวนของมันคำรามลั่นเมื่อกระสุนสังหารจากฝีมือการยิงของหมวดวรวุฒิเจาะเข้าตรงอกของมันอย่างแม่นยำร่างของนกกระยางปากเหล็กที่โฉบร่อนฉวัดเฉวียนผงะผางไปตามแรงกระแทกหมุนคว้างร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นสงบนิ่งสิ้นชีพไป ตายเป็นเหมือนกันนี่ว่าไอ้นกกระยามรู้จักกูน้อยไปซะแล้ว จากนั้นกระสุนปืนในมือของหมวดหนุ่มคำรามลั่นออกไปอย่างต่อเนื่องจนหมดแมกกาเซนหนึ่งนัดต่อหนึ่งร่างที่ต้องสังเวยต่อกระสุนพิฆาตด้วยฝีมือของรองหัวหน้าทีม แต่ในขณะที่เขากำลังก้มหน้าเพื่อผลัดเปลี่ยนแมกกาเซนชุดใหม่นกกระยางปากเหล็กสองตัวพุ่งวาบส่งปากที่เรียวแหลมแข็งแกร่งตรงมาที่ร่างของเขาหมวดวรวุฒิเงยหน้าขึ้นมองเล็กน้อยเมื่อเห็นปากของมันกำลังพุ่งมาที่ร่างของตนเขาเบี่ยงร่างหลบแต่ก็ยังไม่พ้นจากปากแหลมของนกกระยางอีกตัวที่พุ่งตามติดกันมา ในคราวคับขันรองหัวหน้าทีมอสรพิษใช้ด้ามปืนฟาดไปที่ปากเหล็กของนกกระยางกลายพันธุ์จนปากแหลมของมันเบี่ยงเบนห่างไปจากร่างของตนแต่ก็ยังไม่พ้นจากกรงเล็บจากสองขาที่มันเหวี่ยงกรีดใส่ร่างของเขาจนเกิดเป็นรอยแผลยาวเป็นเส้นสายสองรอยที่แผ่นอก ร่างของหมวดหนุ่มเสียหลักพลัดจากกิ่งไทรที่ยึดเกาะร่วงหล่นลงมากระแทกกิ่งก้านอีกสองสามกิ่งก่อนที่ร่างจะตกกระแทกพื้นเจ็บจุกจนแทบจะสิ้นสติแต่ก็ต้องรีบกระชากมีดสั้นออกมาวิ่งสะบัดออกไปเมื่อเห็นนกกระยางกลายพันธุ์ตัวเมื่อครู่ทำร้ายเขาจนพลัดตกจากต้นไทรพุ่งร่างติดตามมาอย่างมาดร้ายหมายชีวิต คมมีดสั้นฟันฉับเข้าที่ลำคอที่ยืดยาวของมันอย่างแม่นยำรุนแรงจนคอของมันขาดกระเด็นส่วนลำตัวของมันตกลงมาที่พื้นกลิ้งขลุกขลักไร้พิษสงอีกต่อไป แต่เมื่อฝูงนกกระยางปากเหล็กกลายพันธุ์มองเห็นร่างของหมวดหนุ่มร่วงตกจากต้นไทรสูงลงสู่พื้นพวกมันอีกหลายตัวพุ่งร่างตามติดลงมาประสงค์ไล่ล่าหมวดหนุ่มที่เป็นคล้ายเหยื่ออันโอชะ หมวดวรวุฒิมีเพียงมีดสั้นเล่มเดียวในมือเพราะในคราคับขันไม่ทันได้บรรจุแมกกาซีนแต่ที่สำคัญปืนสั้นหลุดมือหายไปเมื่อตอนที่ร่างร่วงหล่นลงมาเวลานี้จึงทำได้เพียงยืนหยัดขึ้นมาเพื่อต่อกรกับฝูงนกกระยางกลายพันธุ์ด้วยมีดสั้นเพียงเล่มเดียว นกกระยางปากเหล็กสี่ห้าตัวโฉบพุ่งลงมาก่อนมันพุ่งร่างแทงปากเหล็กแหลมเข้าใส่ร่างของหมวดวรวุฒิอย่างดุร้ายหมวดหนุ่มสะบัดมีดสั้นเข้าโรมรันอย่างหาญกล้าแต่ด้วยจำนวนของนกกระยางปากเหล็กที่มีอยู่หลายตัวและบินวนเวียนอย่างคล่องแคล่วคอยหาโอกาสทิ่มแทงปากเหล็กและกรงเล็บเข้าใส่ร่างของเขา เขามีโอกาสสังหารมาได้อีกเพียงสองตัวแต่ร่างกายของเขาก็ต้องได้รับบาดแผลเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกหลายแผล แต่ในขณะที่กำลังเพลี่ยงพล้ำเสียทีเสียงปืนพลันระเบิดดังขึ้นอย่างถี่ยิบต่อเนื่องร่างของนกกระยางปากเหล็กสะดุ้งผวาร่วงหล่นกระแทกพื้นสิ้นชีพไปอีกหลายตัว